29 มกราจ่ายเงินเดือนให้พนักงานโดยตัดจากบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เข้าบัญชีพนักงานเป็นเงินเดือน 50,000 บาท ภาษีหัก ณ ที่จ่าย 3,200 บาท และเงินประกันสังคมส่วนที่หักจากพนักงาน 1,500 บาทนะคะ เข้ามาที่ Smart Biz นะคะ เลือกระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กด Workflow ค่ะ เราจะเลือกลงรายวันนะคะ สมุดรายวันกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ เราจะเลือกเป็น PC นะคะ คือสมุดรายวันจ่าย แล้วกด N กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ 29/01/58 นะคะ รายละเอียด ใส่ว่าจ่ายเงินเดือนมค58 นะคะ รหัสบัญชี ถ้าเราไม่ทราบใส่จุดแล้วก็กด Enter เพื่อค้นหาได้เลยนะคะ แต่ในที่เราทราบรหัสบัญชีแล้ว เราจะคีย์ข้อมูลของรหัสลงไปได้เลยนะคะ 512001 คือลำดับที่ 1 นะคะ เงินเดือนและโบนัสพนักงานค่ะ เดบิต 50,000 บาท ลำดับที่ 2 รหัสบัญชี 201201 นะคะ เป็นภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย เครดิต 2,200 นะคะ ลำดับที่ 3 รหัสบัญชี 201203 นะคะ เป็นเงินประกันสังคม หักณที่จ่ายนะคะ เครดิตอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ลำดับที่ 4 รหัสบัญชี 101202 ค่ะ เงินฝากออมทรัพย์นะคะ เครดิตอยู่ที่กด F2 นะคะ ให้โปรแกรมดุลบัญชีให้เรา เสร็จแล้วเราจะไปกด F7 Link นะคะ เลือกเพิ่มค่ะ เลือกรายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆค่ะ อยู่ในรายการสุดท้ายของหน้าจอนะคะ กดเลือกเลยค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือก TRW นะคะ ถอนโดยการโอน เอกสารลงวันที่ 29 นะคะ เดือน 1 ปี 58 หมายเหตุนะคะ จ่ายเงินเดือน ผ่านบัญชีธนาคารใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ เลือก 002 นะคะ จับคู่รหัสบัญชีใส่จุดแล้วก็กด Enter เลือกเงินฝากออมทรัพย์นะคะ มูลค่าจะได้เท่ากับที่เราบันทึกไว้ก็คือ 45,300 และตามนี้เราก็กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็ Save All นะคะ กด Yes ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับรายการวันที่ 29